รีวิวจบปาล์มจะเอาเสื้อตัวนี้มือหนึ่งของแท้จากไนกี้แจกเพื่อนๆเอาใจเด็กหงแดง liverpool เต็มที่ครับชุดแข่งใหม่ของ When you walk through storm สวัสดีครับกลับมาพบกับ Palmy Nor Channel ช่วงหามาเล่าอีกแล้วนะครับวันนี้ขึ้นต้นด้วยเพลงนี้ไม่ต้องสงสัยเลยครับเอาใจเด็กหงแดง liverpool เต็มที่ครับปาล์มจะพามา unbox รีวิวชุดแข่งใหม่ของ liverpool นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่นักเตะใส่ลงแข่งนัดปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆหลายท่านเห็นแล้วแล้วก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาประเทศไทยมีสองเกรดด้วยกันนะครับเกรดแรกก็คือเสื้อกองเชียร์นะครับราคา สองพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ตัว player ที่นักเตะใส่ลงแข่งเนี่ยราคา สี่พันหกร้อย บาทมีจุดต่างกันอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับทั้งที่ pattern เดียวกันสีเดียวกันนะครับเดี๋ยวปาล์มจะพาไปดูทีละจุดว่ามันต่างกันยังไงแล้วเราจะซื้อตัวไหนดี สองพันเก้าร้อย หรือ สี่พันหกร้อย ดีนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าปีที่ผ่านมาโอ้โหหนักหนาสาหัสเหลือเกินครับจบมาที่ห้ามีปัญหาทุกจุดทุกตำแหน่งจริงๆครับตั้งแต่กองหน้าถึงกองหลังเลยโอ้โหทีมงานสตาฟนี่มึนกันตามๆกันนะครับแล้วก็แฟนบอลก็หัวร้อนตามๆกันนะครับปีนี้เจเกนคล็อปลุยหนักครับปิดฤดูกาลมาไม่เท่าไหร่เรียบร้อยครับ Here we go ครับเทพโรมาโน่ confirm แล้วครับแม็กอลิสเตอร์จากอาร์เจนตินานะครับชุดแชมป์โลกมาเสริมแกร่งแดนกลางเรียบร้อยแล้วครับราคาไม่แพงด้วยแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าจะมีอีก หกถึงสิบ ตำแหน่งที่ตอนนี้เจรจาอยู่ไม่รู้จะได้จริงๆกี่ตำแหน่งนะครับถ้าได้มาหมดนี่คือโอ้โหยกเซตยกทีมกันใหม่เลยนะครับผมเปลี่ยนเครื่องกันใหม่เลยฤดูกาลหน้าถือว่าโหคงน่ากลัวมากๆนะครับก็อวยพรให้ได้ตัวเด็ดๆมาเยอะๆนะครับผมจบมาที่ห้าตามหลังที่สี่อย่างนิวคาสเซิลอยู่สี่แต้มนะครับแล้วก็ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อยู่แปดแต้มด้วยกันนะครับจะโดนล้ออะไรไม่ไม่สนใจนะครับก็มีการ์ดเจ็ดสิบอยู่ในกลุ่มนี่ฟาดฟันกันหงายการ์ดกันสู้แหลกนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะครับแล้วก็มีแปะท้ายรถกันโอ้โหบัฟกันเต็มที่นะครับเป็นสีสันสนุกสนานกันแน่นอนครับแต่ว่าไม่รู้ฟอร์มจะเป็นยังไงแต่ขอให้เสื้อสวยไว้ก่อนครับตัวนี้ปาล์มจัดมาแล้วอยู่ในมือนะครับตัวนี้เป็นงบประมาณส่วนตัวของปาล์มเองนะครับแต่จะไม่ใช่ของปาล์มนะครับดูจบคลิปนี้รีวิวจบปาล์มจะเอาเสื้อตัวนี้มือหนึ่งของแท้จากไนกี้แจกเพื่อนๆแต่ว่ากติกาเป็นยังไงไปรับชมท้ายคลิปก่อนอื่นเราไปรีวิวดูทีละจุดกันก่อนครับว่ามันน่าสะสมตรงไหนน่าซื้อหาจับต้องยังไงไปดูกันว่ามันเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วยังไงสองตัวที่ราคา สองพันเก้าร้อย กับ สี่พันหกร้อย ต่างกันยังไงไปชมกันก่อนแล้วใครจะโชคดีไปลุ้นกันครับลุย มาแกะกล่อง unbox เสื้อแข่ง liverpool ฤดูกาลหน้าชุดเหย้าไปพร้อมกันนะครับตัวนี้จะดูคล้ายๆกับเสื้อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่ามีปรับเปลี่ยนหลายจุดเหมือนกันนะครับถึงแม้สีจะเป็นสีแดงขีบขาวเหมือนเดิมแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับแล้วก็เป็นสร้างเป็นเกียรติประวัติให้กับบิลแชงคี้ตำนานกุนซือของสโมสรด้วยนะครับตัวนี้รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเรามาแกะกล่องแกะถุงกันนะครับดูไปทีละจุดนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงถึงแม้จะดูเผินๆเนี่ยจะคล้ายๆ เสื้อ ใส่แบบใส่ลำลองนะครับที่เคยทำออกมาจำหน่ายมาแล้วแต่ว่าตัวผ้าเนี่ยเป็นผ้ากีฬาเลยนะครับค่อยๆดูไปทีละจุดนะครับอันนี้ป้ายเนี่ยของที่ปาล์มซื้อมาเนี่ยจะเป็นไซส์ M นะครับในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเป็นตัวแฟนบอลนะครับเป็นตัวใส่ใส่เชียร์นะครับผมแล้วสังเกตด้านบนนะครับ ประเทศที่ผลิตนะครับเป็นประเทศจอร์เจียนะครับผมเป็นนำเข้าเข้ามานะครับของบริษัทไนกี้นะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีถุงใส่มาแบบนี้นะครับตัว สองพันเก้าร้อย อ่าเราจะมา unbox ไปพร้อมกันนะครับแกะอย่างบรรจงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้พอรีวิวจบปาล์มจะสุ่มแจกเพื่อนที่ดูคลิปนี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวค่อยว่ากันครับก่อนอื่นเรามารีวิวกันก่อนตั้งแต่ตัวถุงเลยไหมครับตัวถุงก็จะมีรายละเอียดภาษาอังกฤษเยอะๆเนี่ยครับอ่าโอเคข้ามไปเลยนะครับมาดูส่วนสำคัญกันดีกว่าครับที่ตัวเสื้อครับอย่างที่บอกไปตัวนี้ทำย้อนยุคนะครับให้คล้ายกับยุค เจ็ดสิบ นะครับเป็นตัวเลโทย้อนยุคปี เจ็ดสิบ รายละเอียดเนี่ยเริ่มตั้งแต่คอเสื้อนะครับคอเสื้อตัวใส่เชียร์เนี่ยผ้าตรงนี้จะเป็นผ้ายืดนะครับจะเป็นผ้ายืดเห็นชัดไหมครับจะเป็นผ้ายืดสีขาวนะครับล้อมรอบนะครับแล้วก็ มาดูตัวนี้ครับที่ถ้าไม่มองใกล้ๆเนี่ยจะไม่รู้เลยครับ ตัวเนื้อผ้าครับ เนื้อผ้าตัวนี้ เป็นผ้าพิเศษนะครับแต่ละจุดเนี่ยจะใช้ผ้าไม่เหมือนกันนะครับเป็นผ้าที่มีรูระบายนะครับหรือที่เรียกว่าไดฟิตไม่ใช่เป็นรูปกตินะครับถ้าดูชัดๆดูใกล้ๆเนี่ยจะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆทั่วทั้งผืนเลยนะครับเป็นผ้าแบบพิเศษนะครับถึงแม้จะเป็นตัวแฟนบอลก็จริงแต่ว่าผ้าดีมากนะครับเป็นแบบแห้งเร็วนะครับไม่อมเหงื่อแล้วก็เบามากนะครับแล้วก็จะช่วยเรื่องการยืดหยุ่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ พอมาตรง จุดนี้ครับ Engineer Red นะครับจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต่างกับ ตัว Player นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีเงินนะครับเงาเงาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว สี่พันหกร้อย เนี้ย จะเป็น เย็บแบบไหนได้สีอะไรนะครับอันนี้ให้จำอันนี้ไว้ก่อนนะครับตัว สองพันเก้าร้อย เป็นสีดำด้ายสีเงินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดด้านหน้าจะมีประมาณนี้นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆดูมุมกว้างครับ ให้เพื่อนๆดูมุมกว้าง นี่นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆดูมุมกว้างประมาณนี้นะครับและ ลองพลิกกลับ ที่ป้ายราคากันครับ ป้ายราคาค่อยๆดูนะครับนับทีละแผ่นนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆไว้เป็น วัคซีนป้องกันเผื่อโดนของปลอมหรืออะไรนะครับมีอันเนี้ยเนี่ยนะครับวิธีการซักเนี่ยนะครับหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นจะมี เนี่ยนะครับพับได้อย่างเงี้ยนะครับหนึ่งแผ่นและตาสโมสรเนี่ยครับกับโลโก้ไนกี้นะครับ สีน้ำตาลนะครับอีกหนึ่งแผ่นเป็นสองแล้วนะครับเนี่ยครับเป็นสองแล้วนะครับแล้วก็มีบอกตัวเนื้อผ้านะครับ Dri-FIT นะครับในแผ่นเนี้ยที่พับอยู่เงี้ยพลิกมาปั๊บ นี่ครับ ราคาและรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งบาร์โค้ดไซส์นะครับข้อมูลปีผลิตนะครับผลิตจากประเทศอะไรราคาเท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้นำเข้าผลิตที่ประเทศจอร์เจียนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับจะมีบาร์โค้ด นะครับและ คิว อาร์ code แบบนี้นะครับปาล์มซื้อไซส์ M มานะครับเรามาลองนับกันอีกทีนะครับหนึ่งแผ่นนะครับอันนี้พับเนี่ยนับหนึ่งแผ่นนะครับ สองแผ่นนะครับ สามแผ่นด้วยกันนะครับนี่ มีสามแผ่นนะครับเอาไว้เปรียบเทียบนะครับ แล้วเราลองดูที่ด้านในครับด้านในคอเสื้อเนี่ยก็จะมีคล้ายๆปั๊มเรียบเนียนกับตัวเนื้อผ้าเลยนะครับแต่จะไม่ใช่สีขาวนะครับดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นสีเทา นะครับมีตาสโมสรมี dry fit นะครับว่าผ้านี้ผลิตจากผ้า dry fit นะครับเทคโนโลยี dry fit นะครับแล้วก็เบอร์นะครับ M Made in Georgia นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับตะเข็บการเย็บคือเนียนกริบเลยนะครับเดี๋ยวปาล์มจะพลิกด้านในให้ดูนะครับอ่า พลิกด้านในแล้วเนี่ยด้านหน้าตัวโลโก้นะครับจะรองด้วยผ้าแบบนี้นะครับโลโก้สโมสรจะรองด้วยผ้าแบบนี้นะครับนี่คือหนึ่งสาเหตุที่ตัว player ที่นักเตะใส่แข่งจะไม่ใช้เย็บเพราะตัวเนี้ย มันอาจจะไปเสียดสีเวลาลงเล่นได้นะครับอาจจะเกิดการระคายเคืองหรือรำคาญได้นะครับแล้วก็เรื่องน้ำหนัก นะครับ มันก็จะหนักกว่าตัว flex นิดหน่อยนะครับ ทำให้ตัวที่ใช้ลงแข่งเนี่ยจะใช้ flex แทนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปักแล้วก็มีผ้าซับอย่างนี้นะครับเรียบเนียนกริบนะครับด้านในอันนี้คือด้านในนะครับนี่คือด้านนอกนะครับนะครับนี่ด้านในนะครับส่วนของตัวหน้าอกนะครับที่สกรีน flex เนี่ยครับ มันจะไม่มีเข้ามาโดนเนื้อด้านในนะครับเนี่ยก็จะเรียบไปเลยนะครับ แล้วเราลองมาสังเกตตรงนี้ครับระหว่างตัวเสื้อนะครับระหว่างตัวเสื้อนี้นะครับดูตัวเนื้อผ้านะครับตัวเสื้อนะครับด้านใน กับหัวไหล่นะครับแล้วก็ตัวแขนนะครับสามส่วนนี้จะเย็บให้เข้ารูปตามสรีระนะครับแล้วก็ตรงระหว่างข้อต่อรอยต่อเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆรูรูแต่ว่าจะเป็นรูที่แบบไม่แน่ใจว่าปาล์มเข้าใจไปเองนะฮะมันจะเหมือนรูที่ใหญ่กว่าหน่อยแล้วก็นุ่มกว่าตัวเนื้อผ้าที่หน้าอกนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ไปแล้วลองลองสังเกตดูตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ที่หัวไหล่กับตัวนี้มันมันผ้าตัวเดียวกันไหมแต่เท่าที่จับดูเนี่ยดูจากตาเปล่าเนี่ยมันเหมือนตัวเนี้ยมันผ้าคนละตัวกัน ตัวนี้นะครับเนี่ยแต่เอามาทอแล้วก็ เย็บติดกันเนี่ยคือเรียบแบบ จับไปนี่ไม่มีสะดุดเลยนะครับถึงแม้จะเห็นรอยตะเข็บจริงนะครับแต่ว่าลูบไปเนี่ยไม่มีรอยสะดุดเลยนะครับนะครับ ด้านในเฟล็กของอาร์มก็เรียบเนียนนะครับนะครับ อันนี้ไล่มาด้านหน้านะครับด้านหน้าไล่มาเสร็จ ดูตรงนี้ครับด้านในจะมีป้าย นะครับฟอนต์นี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดีๆเลยนะครับฟอนต์นี้นะครับบางทีเกรด สาม เอ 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 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับฟอนต์จะไม่เหมือนนะครับแล้วราคาจะต่างกันเยอะอยู่นะครับอันนี้เราจะสังเกตยากแต่ที่ให้สังเกตนะครับให้สังเกตตัวด้านหน้านี่ครับฟอนต์จะเป็นฟอนต์นี้นะครับ Made in Georgia Size M ฟอนต์นี้นะครับเป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ย เป็นตาไนกี้แล้วครับแล้วก็บอกไซส์ นะครับตรงนี้ถือเป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งนะครับและก็ลองพลิกมาด้านหลังดูนะครับตรงที่ปกคอเสื้อด้านนอกเป็นเฟกเก้าสิบเจ็ดนะครับด้านในก็จะเรียบเหมือนกันนะครับจะเห็นแบบนิดเดียวนะครับลางๆถ้าเราไม่ซูมก็จะไม่เห็นนะครับนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เราดูกันนะครับปกคอเสื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับฟอนต์นี้สกรีนแบบนี้นะครับเพื่อนๆกด pause ไว้ดูได้เลยนะครับเปรียบเทียบนะครับ นี่นะครับแล้วก็ส่วนของตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครบหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจำจุดไว้แต่ละจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วปาล์มจะพาไปชมนะครับว่าตัว สี่พันหกร้อย นะครับมันต่างกับตัว สองพันเก้าร้อย ที่เรารีวิวนี้ยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆได้ข้อมูลไปจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าเอ๊ะจะซื้อตัวไหนดีนะครับ สองพันเก้าร้อย หรือ สี่พันหกร้อย นะครับโอเคดูอีกครั้งนะครับจำจุดแต่ละจุดไว้ดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวปาล์มจะพาไปชมตัว Player ครับโอเคนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่ตัว สองพันเก้าร้อย ไซส์ M นะครับนี่ครับดูตัวเนื้อผ้าใกล้ๆนี่โอ้โหสวยมากๆครับผมไม่ใช่แค่ใช้แค่ความสวยนะครับอันนี้คือเป็นเทคโนโลยีให้รีดเหงื่อด้วยนะครับแล้วก็ให้ผ้าเบา นี่ครับ มาต่อกันที่ตัว Player นะครับที่นักเตะใส่แข่งจริงนะครับตัวนี้ราคาจะกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับตัว Player เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับถึงแม้สีจะใช้สีเดียวกันสี ราคาต่างกันมากพอสมควรแต่เนื้อผ้าก็ต่างกัน เช่นกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆระหว่างสองตัวที่เปรียบเทียบกันไปตัว สองพันเก้าร้อย สำหรับใส่เชียร์และตัว สี่พันหกร้อย บาทเนี่ยสำหรับตัว player ที่นักเตะใส่จริงลงแข่งจริงนะครับส่วนต่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหลักๆอยู่ที่ตัวโลโก้ ไนกี้ กับตัวสโมสร liverpool นะครับที่ใช้เฟกกับใช้ด้ายเย็บนะครับจุดต่างตรงนี้แล้วก็ตัวเนื้อผ้ารอบตัวแล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะครับผลิตจากจอร์เจียเหมือนกันนะครับส่วนต่างตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดและชั่งใจยังไงลองเปรียบเทียบดูว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรจะใช้สะสมหรือว่าจะใช้ใส่เชียร์นะครับถ้าเอางบที่พอประมาณกล้าใส่จริงออกไปเชียร์กับเพื่อนๆข้างนอกตัว สองพันเก้าร้อย ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับถ้าจะเอาสะสมเอาแบบตัวท็อปแบบสวยจัดสวยจี๊ดไปเลยเนี่ย สี่พันหกร้อย ก็ถือว่าไม่แพงครับสำหรับเนื้อผ้าแบบนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับผมฤดูกาลใหม่ก็สนับสนุนสโมสรเงินเข้าสโมสรนะครับผมเชียร์บอลให้สนุกนะครับส่วนของที่เพื่อนๆรอกันก็คือกติกาในการได้เสื้อตัวนี้ไปนะครับเสื้อตัวนี้มือหนึ่งของแท้จากช็อปไนกี้นะครับมูลค่า สองพันเก้าร้อย บาทนะครับกติกามีสามข้อง่ายๆแต่จะต้องทำครบทั้งสามข้อนะครับผมย้ำเลยนะครับต้องทำครบทั้งสามข้อนะครับคือใครไม่ครบทั้งสามข้อ วี เอ อาร์ ลิฟคืนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆกด Subscribe Palmy Nor นะครับในช่องนี้นะครับไว้ก่อนให้เป็นเพื่อนกันติดตามกันไว้ก่อนนะครับข้อแรกนะครับ ข้อที่สองเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วแชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซนะครับแบบสาธารณะนะครับถ้าจับได้ใครจะไปเช็คนะครับว่าแชร์เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะครับข้อที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆเม้นไว้ใต้ YouTube นี้ว่าเพื่อนๆชอบนักเตะ liverpool คนใดมากที่สุดเม้นไว้ แล้ววันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยจะเป็นวันเปิดฤดูกาลใหม่ แต่เราจะจัดส่งก่อนนะครับ โดยการจับฉลากนะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ สิบสอง กรกฎาคมเราจะจับฉลาก แล้วก็จะทำการไลฟ์สดหน้าเพจแจ้งว่าเพื่อนคนไหนเป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วจะจัดส่งไปทันใส่เชียร์นัดเปิดฤดูกาลแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กระแสตอบรับดีเดี๋ยวปาล์มจับแจกอีกครับ ไม่ต้องห่วงมีมาได้เรื่อยๆครับ ถ้ากระแสตอบรับดีทีม top four top six เดี๋ยวมาจัดให้ครับ ขอให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันเยอะๆ แล้วมีกระแสตอบรับดีแบบนี้จัดให้แน่นอน อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมถ้าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์คอนเทนต์ดีมีประโยชน์เพื่อนๆชอบ รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆและกิจกรรมดีๆในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ Palmy Nor ไป